สวัสดีนะครับผมไม่ใช่แจ็คแป๊บโฮแต่ผมคือบ่าวเปรียวเฮ็ดไปเรื่อยนะครับผมผมคือยูทูบเบอร์ในตำนานช่องเพิ่งเปิดเมื่อวานเรียกตำนานไว้ก่อนนะครับผมวันนี้จะมาฉลองหนึ่งร้อย sub ว่าจะไปฉลองด้วยอะไรโปรดติดตามตอนต่อไปไปชมกันเลยสำหรับการฉลองหนึ่งร้อย sub มื้อนี้นะครับผมที่เป็นเมนูหมูกับหน่อไม้ทางชัยภูมินะครับผมอีกหลายๆคนก็ยังไม่รู้ ว่าที่เป็นเมนูอย่างไปชมกันเลยครับผม กับบรรยากาศยามแลงนะครับผมมื้อนี้ก็มีหลายคนมาร่วมตัวกันครับ ฉลองหนึ่งร้อย sub นะครับผมจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้ด้วยนะครับผม
เข้าสู่ขั้นตอนการปรุง
อันดับที่หนึ่งนะครับผมใส่น้ำมันลงไปก่อนนะครับเพื่อเขาจะไปคั่วเครื่อง ใส่ ตามนี้เลยครับผมเพื่อที่ให้มันหอมๆก่อนนะครับผมอันดับแรกนะครับผม ใส่พริกแกงลงไปครับ ผัดพริกแกงให้หอมๆครับผม โอ้ยกินเตะดังต่อไปครับ ใส่เครื่อง ผัดไปเรื่อยๆครับผมให้มันหอมๆ ผัดไปเรื่อยๆเลยครับ ให้มันไปออกไปทางใหม่ ผัดไปเรื่อยๆ พอได้ที่แล้วนะครับผม ใส่เนื้อหมูลงไปอันนี้ก็จะเป็นหางหมูกับขาหมูนะครับผมใส่ลงไปนะครับ ผัดไปเรื่อยๆครับผมให้มันสุก ให้ข้างนอกมันสุกนิดหน่อยครับผม เราค่อยเติมน้ำเข้าไป หรือว่าใส่เดี๋ยวมันจะมีเมนูเด็ดอีกใส่อีกอย่างหนึ่งเข้าไปครับผม ผัดไปเรื่อยครับ ตอนนี้ได้ที่แล้วนะครับผม เนื้อกำลังพอดีครับผมข้างนอกสุกๆพอดี ใส่หน่อไม้เข้าไปแล้วครับผม หน่อไม้สดหรือว่าหน่อไม้ถุงก็ได้นะครับ อันนี้เป็นสูตรทางชัยภูมิ ชัยภูมิบางบองก็ยังไม่รู้จักครับผม นี่ก็คือที่เด็ดเลย ผู้ใดรู้จักคอมเมนต์เข้ามาผู้ใดไม่รู้จักคอมเมนต์เข้ามาครับว่าเมนูนี่คือเมนูหยัง เอาเลยนะครับผมอันดับแรกใส่น้ำกระเทียมดองเข้าไปครับ เพื่อเพิ่มความหวานความนัวครับผม ตอนนี้ก็น้ำก็เริ่มเดือดได้ที่แล้วใส่เข้าไปเลยครับ ซีอิ๊วขาวครับ ใส่พอประมาณ สูตรบอกไม่ได้ครับผมเพราะว่าจำไม่ได้ต่อไปครับ ฝาเขียว ใส่เข้าไปครับ จำไม่ได้กันสูตร โอ้ควรอลังการเลย แนวนัวครับ แนวนัวก็ใส่เข้าไป พอประมาณครับ ใส่หลายมันนี่เค็ม อันนี้ก็แป้งก็ยังก็ว่ากันไปละขาวๆเนี่ย ของดำครับใส่เข้าไปเพื่อเพิ่มสีสันครับผม อย่าใส่หลายมันจะเขียว ตบท้ายด้วยใบบักเขียบครับ นี่ใบบักเขียบ หรือว่าภาษากลางเขาเอิ้นน้อยหนาครับผมเอาใส่ลงไปครับผม
ระหว่างรอหม้อเดือดไปทำน้ำจิ้มก่อน
อ่านะครับผม ตอนนี้ อีสานบ้านเฮามันก็มีแค่ส่ำนี้ขอบคุณทุกๆคนนะครับผมที่มาเบิ่งมาติดตามนะครับผมเออหรือว่าทุกคอนเทนต์นะครับผม ขอบคุณทุกการกดไลค์ทุกการกดแชร์หรือว่าผู้สนับสนุนหลายๆทางนะครับผม ก็ขอขอบคุณนะครับผม อันนี้แค่ฉลองแค่หนึ่งร้อย sub แต่ว่าถ้า หนึ่งล้าน sub ล่ะครับ หลายๆคนก็อาจที่บ่รู้หลายๆคนก็อาจที่รู้ถ้าผู้ใดรู้แล้วนะครับผม คอมเมนต์เข้ามา ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำนะครับผม ตอนนี้ขออนุญาตกินก่อนนะครับผมเจ้าเลยครับ สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตาม
บายครับบ๊ายบายบ๊ายบายครับผม
บ่าวเปรียวเฮ็ดไปเรื่อยน้ำนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อไป